ครับ ครับ วันนี้จะมาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้ ก็มันเป็นเกมเนี่ยครับ มันเป็นเกมเลย เนี่ย เกมเนี้ย แต่เกมเนี้ยอยากให้ทุกคนลองดูว่ามันคือเกมอะไร เพิ่งโหลดเมื่อวานนี้ เอาไปดูกันเลย Let's go. โอเคครับ มาแล้วนะ มาเริ่มเลยนะครับ เป็นทุเรียน จิก้า เริ่มเลยนะครับ
Round one.
โอเค เอาเลย ชึบ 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 โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห ครับ ฟันนะ ตอนนี้ ไม่โดนเลย โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ชนะไปแล้วครับ โอ้ ก็นะครับ ถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ก็ช่วงนี้เล่นแค่ครั้งเดียวนะครับ คือโทรศัพท์มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ก็ช่วงนี้ก็เลยเล่นทีละครั้ง ทีละครั้ง ครั้งเดียวนะครับ ถือว่าก็เป็นเกมที่มันนะครับ เป็นเดอะแมสซิงเกิลหน้ากากนักสู้นะ ก็บ๊ายบายนะครับ